สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YouTube นะครับซึ่งเราจะามีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับเพื่อทำนายดวงชะตาของท่านฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านาทำการเสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับการเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับ ซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิดการดูดวงแบบเสี่ยงทายแบบเสี่ยงซีนั้นจะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือซึ่งในที่นี้ก็คือเซียมซีนะครับซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้วการเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้นดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับสำหรับการเสี่ยงเซมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อๆทีละคำถามนะครับควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ1-3ถึงเรื่องนะครับหากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดีก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงเซียมซีอีกครั้งนะครับสำหรับาทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่านนะครับมีทั้งเลขนํำโชคและคำทำนายซึ่งท่านก็สามารถไปพินิจพิเคราะห์ตีความนะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ซึ่งก่อนเสี่ยงทาย CMC ขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิโดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆสักประมาณ1นาทีนะครับหรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับพร้อมสำหรับที่จะเสียงเซมซีค่อยเริ่มเสียงทายหากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลานะครับหรือมีความเร่งรีบหรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้เสียงท้ายในภายหลังซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับเมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึกเสมือนท่านอยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนักถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับแล้วจึงอธิษฐานดังนี้นะครับข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับเกิดวันที่เดือนอะไรนะครับพอศอ,อะไรขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับและอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทํานายเสียงโชคให้ข้าพเจ้าเสียงดวงให้ข้าพเจ้าบอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทินนะครับและหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึก ถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถามแล้วให้เลือกหมายเลขที่พินิษฐ์พิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับออกมาหนึ่งหมายเลขและก็เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับซึ่งได้เลขอะไรก็ขอให้ดูเลขนั้นนะครับในคำทำนายเรื่องนั้นๆ เป็นเรื่องคําททำนายโดยรวมนะครับว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับหากต้องการถามคำถามอื่นๆให้กลับมาเริ่มเลือกหมายเลขที่ท่านนึกขึ้นในใจในจิตนะครับแล้วก็ดูคําททำนายอีกครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการเลือกหมายเลขขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีในการทำนายดวงชะตาชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลข13นะครับหมายเลข13 ใบที่สิบสามเลขนำโชคสี่สามห้าสหนึ่งสใบที่สิบสามเปรียบคนเหมือนต้นไม้ยังมิได้ผลออกหรือออกผลเหมือนพฤึกษาหน้าแล้งต้องแฝงตนไร้น้ำฝนคนรถก็ไม่มี อย่าตัดช่องพอตัวคลัวเกี่ยงแย่งอย่าเคลือบแคลงจากไปให้ไกลที่จงรอรั้งฟังว่าในภาทีแม้การมีค่อยคิดตามกิจการจึงจะไม่เสียเรื่องให้เคืองแค้นถ้ามาดแม้นขอบุตรสุดสงสารว่ายังไม่มีมาในอาการ ถามพบพานพวกพ้องพี่น้องมีถามหาราบว่าสมอารมณ์หมายถามถึงรายเรื่องคู่นั้นจูจ้จี้ว่ายังไม่ได้กันในทันทีจบใบที่13หมดความเอ่ยสำหรับการเสี่ยงเซีมซีท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับในการทำนาย ชีวิตประจําวันดวงชะตาของท่านในวันอังคารนะครับในการเสียงเซมซีในครั้งนี้ท่านสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลข24นะครับหมายเลข24 ใบที่24เลขนำโชคสามสามสามหนึ่งสามใบที่24ว่าสมอารมณ์คิดความในจิตจะสำเร็จเสร็จเหมือนหมายจะปราศจากทุกข์สุขเพิ่มเสริมสบายไม่คลาดคลายดังคำพยากรณ์ แต่ช้าหน่อยเช่นเท้าก้าบันไดทีละขั้นขึ้นไปไม่หยุดหย่อนทางเรียบราบทราบลถบทจรถึงยอดสุดสโมสรสวัสดีอันทุกโศกโรคภัยจะหายหมดดังสวงกรดจันงามอารามสีถามหาราบได้สมรดี ถามลูกนี้พี่น้องต้องพบกันถามเนื้อคู่ชู้ร่วมพิรมรักว่าดีนักสุกเปรมกเกษมสันแต่ช้าหน่อยได้ชมสมใจคลันจบประพันธ์คําทํานายพิปลายเอ่ยสำหรับการเสี่ยงเซมซี ท่านที่เกิดในวันพุธนะครับในการทํานายชีวิตประจําวันดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธนะครับในการเสี่ยงเซีมซีขอท่านได้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลข28นะครับหมายเลข28 ใบที่28เลขนำโชค8 7 4 6ใบที่28ว่ากรรมตามสนองจะหาลาบเหลือยากลําบากปองมักขัดข้องน้อมนํากรรมของเราพิเปรียบความตามทํานองที่คลองตนก็เช่นคนกิ้งครกขึ้นภูเขามันแสนเหนื่อยแสนลําบาก ยากไม่เบากระดูกเราแทบแยกแตกทำลายถามทุกขโศกโรคภัยไม่ร้ายนักเรื่องคนรักยังไม่สมอารมณ์หมายยังอยู่ไกลนักหนาอย่าวุ่นวายมิตรสหายไม่เป็นเรื่องจะเคืองตนถามหาเราลูกนี่คนหนีดบว่าไม่พบทั่วแหล่งทุกแห่งหน แม้นถามบุตรในท้องอย่าหมองมนบอกยุคนว่าหญิงจริงเจียวเอ่ยสำหรับการเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส,สบดีนะครับในการทำนายดวงชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข16นะครับหมายเลข16ใบที่16เลขนำโชคเลข2เลข9เลข6เลข9ใบที่16ว่าเลิศประเสริฐนะัก ว่ามีศักด์อำนาจวาสนาพร้อมด้วยสุขสนุกสบายกายวิญญาอยู่ทุกวันทุกเวลาไม่คลายไม่คลาคายจะหวังราบอาจสมอารมณ์คิดได้ดังจิตมุ่งมาตรเหมือนคาดหมายจะหวังคู่ชูชิดสนิทกาย พาทีทายว่าดีเป็นสีตรตัวถามคนเจ็บหายสนิทดังปลิดทิ้งท่วนทุกสิ่งใบนี้ไม่มีชั่วดังเพนจันพิษมองไม่มองมัวสว่างทั่วฟ้าจบพิภพเอ่ยสำหรับการเสี่ยงเซียมซีในการทำนาย ดวงชะตาชีวิตประจําวันของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับของท่านที่เกิดในวันศุกร์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข7นะครับหมายเลข7ใบที่7เลขนำโชค799 6 7 9ใบที่7เสร็จทุกเป็นสุขีทั้งบ้านเรือนเพื่อนกินก็ยินดี แต่ตัวนี้มีกรรมไม่สำราญจึงทําบุญให้ทานประมาณจิตคงสมคิดสมรักสมัครสมานอย่าอบอ้อมโลภมากจะยากนานฟังบุราณท่านวางไว้อ้างอิงเหมือนปลูกผลไม้ไว้ไกลบ้านคงไม่นานเห็นผลหล่นจากกิ่ง ถามหาราบใบนี้ว่าดีจริงถามหาสิ่งของหายก็ได้คืนถามหาคู่สู่สมพิรมรักว่าดีนักแสนดีเป็นที่ชื่นถามคนเจ็บว่าหายสบายคืนถึงเรื่องอื่นก็ดีเท่านี้เอ่ยสำหรับการเสี่ยงซิมซีเพื่อทำนาย ชีวิตดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลข28นะครับหมายเลข28ใบที่28 เลขนำโชค8ปดเสหใบที่28ว่ากรรมตามสนองจะหาลาบเหลือยากลำบากปองมักขัดข้องน้อมนำกรรมของเราพิเปรียบความตามทํานองที่คลองตนก็เช่นคนกิ้งครกขึ้นภูเขามันแสนเหนื่อยแสนลำบากยากไม่เบา กระดูกเราแทบแยกแตกทำลายถามทุกโศกโรคภัยไม่ร้ายนักเรื่องคนรักยังไม่สมอารมณ์หมายยังอยู่ไกลนักหนาอย่าวุ่นวายมิตรสหายไม่เป็นเรื่องจะเคืองตนถามหาเราลูกนี่คนหนีดบว่าไม่พบทั่วแหล่งทุกแห่งหนแม้นถามบุตร ในท้องอย่าหมองมนบอกยุคนว่าหญิงจริงเจียวเอ่ยสำหรับการเสี่ยง C, เซมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข2นะครับหมายเลข2ใบที่สองเลขนำโชค6 9 3 6 9 8ใบที่สองต้องกันเหมือนจันฉายเปรียบเหมือนต้นพฤกษาเวลาตายต้องสาสายน้ำค้างในกลางคืน บริสุทธิ์สดชื่นทุกสิ่งสัพจะทำการสิ่งใดพร้อมใจกันไม่นานวันคงสมอารมณ์หมายไปข้างหน้าว่าดีพาทีทายคิดแยกย้ายแปรสถานไปไม่สู้ดีอยู่กับที่จะมีลาบอเนกหลายถาม ถึงคนป่วยไข้ว่าได้คลายถามถึงพวกพ้องพี่น้องต้องพบตรงทั้งลูกหนี้ที่หนีหน้าจะมาสู่แต่เนื้อคู่ไม่ได้ชมประสงค์ลาบอย่างอื่นทายตรงว่าดีเท่านี้เอ่ย สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YOUTUBE นะครับซึ่งเราจะามีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับเพื่อทำนายดวงชะตาของท่านฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านาทำการเสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับการเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับ ซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิดการดูดวงแบบเสี่ยงททยแบบเสี่ยงซีมซีนั้นจะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือซึ่งในที่นี้ก็คือเซียซีนะครับซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้วการเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้นดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับสำหรับการเสี่ยงเสยมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อๆทีละคำถามนะครับควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ1-3เรื่องนะครับหากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดีก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยง cmc อีกครั้งนะครับสำหรับาทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่าน,นครับมีทั้งเลขนำโชคและคำทำนายซึ่งท่านก็สามารถไปพินิษพิเคราะห์ตีความนะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ซึ่งก่อนเสี่ยงทายเซียมซี ขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิโดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆสักประมาณ1นาทีนะครับหรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับพร้อมสำหรับที่จะเสี่ยงเซมซีค่อยเริ่มเสียงทายหากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลานะครับหรือมีความเร่งรีบหรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้เสียงท้ายในภายหลังซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับเมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับให้ตั้งจิตอธิษฐานละลึกเสมือนท่านอยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนักถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับแล้วจึงอธิษฐานดังนี้นะครับข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับเกิดวันที่เดือนอะไรนะครับพอศอ,อะไรขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับและอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทํานายเสี่ยงโชคให้ข้าพเจ้าเสี่ยงดวงให้ข้าพเจ้าบอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทินนะครับและหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึก ถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถามแล้วให้เลือกหมายเลขที่พินิษพิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับออกมาหนึ่งหมายเลขและก็เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับซึ่งได้เลขอะไรก็ขอให้ดูเลขนั้นนะครับในคำทำนายเรื่องนั้น,น,น เป็นเรื่องคําททำนายโดยรวมนะครับว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับหากต้องการถามคำถามอื่นๆให้กลับมาเริ่มเลือกหมายเลขที่ท่านนึกขึ้นในใจในจิตนะครับแล้วก็ดูความทำนายอีกครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการเลือกหมายเลขขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ